สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาเก็บตกนะครับคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลี และคอมเมนต์ของแฟนอินโดนีเซียนะครับที่มีความคิดเห็นต่อเกมเมื่อวานนะครับที่ทีมฮุนไดเนี่ยสามารถเอาชนะทีม Red Sparks ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีดราม่าพอสมควรนะครับในกลุ่มของแฟนๆกีฬาของอินโดนีเซียเลยครับเพราะว่าเขาคิดว่ามือเซตนะครับยกให้เมกาวตีน้อยเกินไปนะครับในเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับรวมถึงการชื่นชมน้องสองวิภาวีของเราด้วยครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆเกาหลี หรือว่าแฟนๆอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าน้องสองเนี่ยมีเกมรับที่เหนียวมากๆการโจมตีเนี่ยถึงแม้ว่าอาจจะโจมตีติดบล็อกบ่อยแต่ว่าการโจมตีแต่ละครั้งถ้าสามารถเซตด้วยความรวดเร็วแล้วเนี่ยน้องสองก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับการโจมตีมีการโจมตีที่ดีพอสมควรเลยนะครับรวมถึงเขาก็พูดด้วยครับว่าโมมาเนี่ยคือเครื่องจักรที่จะทำคะแนนจริงๆนะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรดราม่าทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมฮุนไดเนี่ยก็สามารถล้างแค้น Red Sparks ไปได้นะครับในเกมเมื่อวาน สามต่อหนึ่ง ซึ่งโอก็ได้ทำคอมเมนต์ของแฟนๆเกาหลีและแฟนๆอินโดนีเซียเนี่ยไปแล้วแต่ต้องย้ำแบบนี้ครับเพื่อนๆคือโอ๊กไลฟ์เสร็จเนี่ยโอ๊กก็ทำคอมเมนต์เลยนะครับซึ่งคอมเมนต์นั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายเพื่อนๆคือมันเพิ่งจบเกมไปนะครับแต่ว่าพอทิ้งช่วงเวลาให้ผ่านไปสัก สองสาม ชั่วโมงแล้วเนี่ยตอนนี้คอมเมนต์มันโอ้โหเรียกว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งโอเกอร์ก็จัดหนักจัดเต็มเพื่อนๆแถมไปอีกสักคลิปนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับเมื่อวานที่อาจจะไม่ได้จุใจเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ว่าคลิปนั้นเนี่ยโอก็ต้องทำบทสรุปหลังเกมด้วยแล้วก็ต้องทำคอมเมนต์ด้วยรวมไปในคลิปเดียวกันนะครับแฟนๆสายคอมเมนต์เนี่ยอาจจะยังไม่จุใจสักเท่าไหร่นะครับวันนี้โอเกอร์เลยจัดหนักจัดเต็มคอมเมนต์แฟนๆเกาหลีและแฟนอินโดนีเซียให้แบบกันจุใจกันไปเลยว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างในเกมเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับไปเริ่มกันที่แฟนๆเกาหลีเลยครับของทีมฮุนไดนะครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมของเราเนี่ยกำลังปรับจูนกลยุทธ์ซึ่งแน่นอนมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆฉันเชื่อว่าทีมฮุนไดปีนี้น่าจะลุ้นแชมป์ได้สนุกอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆฉันเชื่อว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์ได้อย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าการโจมตีการป้องกันเนี่ยมันดู smooth และลงตัวไปหมดฉันเชื่อว่าทีมฮุนไดของเราเนี่ยจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนลุยต่อไปฮุนไดโอก็แอบเห็นด้วยนะครับรู้สึกว่าเกมรับเนี่ยวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับเกมรับไม่ใช่แค่การรับบอลอย่างเดียวนะครับการบล็อกก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยครับส่วนเกมรุกโอ้โหวันนี้มาเป็นระยะระยะเลยโมมานี่ถือว่า top form สุดๆนะครับโอ๊คบอกได้เลยว่าเกมที่เจอกับฮึงกุ๊กวันอาทิตย์เนี่ยครับเดือดอย่างแน่นอนนะเพื่อนนะล็อกไว้เลยนะครับฮึงกุ๊กกับฮุนไดเนี่ยเจอกันบ่ายสองวันอาทิตย์นะครับเดือดแน่ๆครับคู่นี้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเป็นกำลังใจให้เสมอฉันเชื่อว่าทีมของเราจะก้าวต่อไปได้ดีและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเกมในวันที่เจอกับฮึงกุ๊กในวันอาทิตย์นี้น่าดูชมมากๆว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเกมรับของเราเนี่ยมันบ้าคลั่งไปแล้วและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันรักคุณฮุนไดและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ฉันแปลกใจเล็กๆนะที่เซตที่สี่เนี่ยพวกเรานำห่างไปได้ถึงขนาดนั้นต้องยอมรับกันจริงๆว่าเกมนี้พวกเราทำได้ดีจริงๆในการจับเมกาวาตีโอ๊กแอบเห็นด้วยโอ๊กก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะคือเกมมันเบียดกันมาตลอดนะครับเซตหนึ่งเซตสองเซตสามเนี่ยแต่ว่าพอเซตสี่กลายเป็นว่าเราทิ้งไปเลยอันนี้ต้องชื่นชมโค้ชอย่างหนึ่งว่าสามารถดึงกำลังใจลูกทีมมาเล่นเซตสี่ได้ดีและสามารถปิดเมกาวาตีได้ครับคือจะมากจะน้อยเนี่ยเมกาวาตีก็เป็นคนที่อันตรายอันดับต้นๆของ Red Sparks พอจับเมกาวาตีได้ปุ๊บทางด้านของมิเลน่าเล่นคนเดียวเนี่ยแน่นอนโดนจับบล็อกได้อยู่แล้วเพื่อนๆถ้าอีกคนนึงไม่มาช่วยนะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เกมได้ดีสำหรับฮุนไดนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าดาอินเนี่ยเซตเตอร์วันนี้เนี่ยก็สมควรได้ เอ็ม วี พี นะเพราะว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโอ้ก็แอบเห็นด้วยนะวันนี้คิมดาอินทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะการแจกจ่ายดูหลากหลายมากๆนะครับดูโอเคมากๆในเกมวันนี้เนาะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการรับให้เร็วขึ้นโอ้โหว่าอันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะแต่ว่าก็อาจจะมีในตำแหน่งอื่นนะโอเคแหละพอวิภาวีออกไปเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอน้องสองออกไปเนี่ยบอลแดนหลังแอบมีปัญหาเล็กๆเหมือนกันนะครับฮุนไดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะต้องไปเพิ่มเติมเพราะว่าเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคือมันจะมีหลายจังหวะครับที่ทางฝั่งนู้นได้ตบและน้องสองเหมือนโกงความตายมาให้เพื่อนๆวิ่งไล่ขุดวิ่งไล่เกี่ยวบอลกลับมาให้เราจะเห็นหลายครั้งเลยว่าพอเพื่อนตีบอลได้หลายคนจะวิ่งไปก่อนน้องสองหลายคนจะวิ่งไปตีมือน้องสองเลยเพราะว่ามันเป็นลูกที่ไม่คิดว่าจะขุดได้จริงๆเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าถ้าเกมรับเนี่ยไปลงที่น้องสองคนเดียวมากเกินไปเนี่ยโอ๊คมองว่าแอบเหนื่อยได้เหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของฮุนไดนะเพราะฉะนั้นคนอื่นก็ต้องเล่นเกมรับเกมขุดให้ได้ดีด้วยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าทีมอื่นๆเนี่ยเขาตีไม่ผ่านน้องสองแล้วเพื่อนๆเขาตีหาคนอื่นหมดตอนนี้เพราะฉะนั้นเกมรับคนอื่นต้องมาช่วยน้องสองด้วยนะอันนี้โอ๊คก็แอบเห็นด้วยนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าจะมีการโยนบอลที่เร็วขึ้นรูปแบบการเล่นที่ฟรีมากขึ้นฉันคิดว่าผู้เล่นของเราเนี่ยสามารถจะโจมตีได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็แอบเห็นด้วยเพราะว่ามีบางครั้งที่โยนมาแล้วก็น้องสองตีลำบากเหมือนกันเพราะว่าจุดเด่นของน้องสองนะคือการเข้าบอลสูตรและการโจมตีที่รวดเร็วเนาะแต่พอบอลมันมาช้าๆบอลมันมาโรยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้ตีลำบากนิดนึงนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสู้ๆเกาหลีใต้คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ายินดีด้วยคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันรักคุณมากคอมเมนต์ต่อไปเขาบอก good job ฮุนไดอันนี้น่าจะมาจากอินโดนีเซียนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าโอ้โหการป้องกันเนี่ยมันเป็นอะไรที่บ้ามากๆฉันชอบพวกคุณขอบคุณพวกคุณและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแสดงความยินดีด้วยนะ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆฮุนไดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งโดยรวมส่วนใหญ่แล้วพวกเขา happy นะก็มีการพูดคุยหลังเกมถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆการปรับแก้ปรับจูนอะไรเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ถือว่าผลงานของฮุนไดเนี่ยจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยมพอสมควรเลยครับเพื่อนๆเกมเจอฮึงกุกวันอาทิตย์นี้ยังไงก็พลาดไม่ได้นะยังไงก็พลาดไม่ได้นะครับอ่ะทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆอินโดนีเซียกันสักนิดหนึ่งครับเพื่อนๆว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับเกมเกมนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าดราม่ามาเต็มๆดราม่ามาหนักๆอย่างแน่นอนครับผมไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเซตเตอร์ของทีมเราเนี่ยน่าจะมีการจ่ายบอลที่หลากหลายมากกว่านี้ไปดูเซตเตอร์ของฮึงกุ๊กไปดูเซตเตอร์ของ ไอ บี เค เขาเล่นกันสิการแจกจ่ายบอลเนี่ยหลากหลายมากๆเลยนะโอ้โหแอบชอบกัปตันผู้ใช่ไหมล่ะบอกเลยว่าถ้ากัปตันผู้มาจ่ายให้เมกาวาตีนะมันแน่นอนงานนี้บอกได้เลยนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถึงมันจะน่าเจ็บใจแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่า Red Sparks ไม่สามารถต่อกรกับฮุนไดได้ในเกมนัดนี้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆสำหรับการลงเล่นกันระหว่างโมมากับวิภาวีคนหนึ่งเล่นเกมรับอีกคนหนึ่งเล่นเกมลุกอย่างบ้าคลั่งและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฮุนไดเนี่ยดูจะลงตัวมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นจังหวะการตบจังหวะการเล่นบอลเร็วทีมฮุนไดทำได้ดีมากๆโมม่าเนี่ยเหมือนเครื่องจักรในการทำแต้มเลยส่วนวิภาวีก็เล่นเกมรับได้ดีบอลเร็วของเขามีดายอนและฮโยจินที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจียุนก็สามารถคว้า เอ็ม วี พี ได้ฮุนไดดูลงตัวจริงๆเออดูถ้าจากเหตุผลที่เขาพูดมาก็ก็ดูลงตัวจริงๆนะเออและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแพ้การชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่น่าท้าทายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเกมกีฬามันก็แบบนี้แหละคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการป้องกันของฮุนไดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆหลุดบล็อกไปยังต้องเจอเกมรับที่เหนียวอีกเพราะฉะนั้น Red Sparks แพ้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเกมหน้าเรามาสู้กันใหม่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ต้องเจอกับฮุนไดทีมพวกเขาสมบูรณ์แบบมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าทำไมมือเซตของเราจ่ายให้เมกาวาตีน้อยจังและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันรู้สึกว่าเมกาวาตีขึ้นตีเนี่ยเหมือนเขาจะรับแรงกดดันไว้มากจังเลยทีมคู่แข่งเนี่ยสามารถบล็อกเขาได้หลายลูกมากๆทำให้โมเมนตัมมันเปลี่ยนไปจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าในที่สุดก็ได้เห็นการต่อสู้กันอีกครั้งแต่แน่นอนครั้งนี้ Red Sparks เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้คอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมากๆแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาเล่นกันได้ดีจริงๆอ่ะหมายถึงฮุนไดเล่นดีจริงๆนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแพ้การชนะเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติพวกเราอ่ะทำใจไว้เถอะนี่คือเกมกีฬายอมรับกันจริงๆว่า อาร์ เอส ปีเนี้ยหมายถึง Red Sparks นะครับมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์แต่พอมาเล่นกันจริงๆแล้วเราก็ยังคงจะต้องลุ้นแมตช์ต่อไปเรื่อยๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเจ้าบ้านฮุนไดเนี่ยลดเกมร้อนแรงของ Red Sparks ได้ดีจากการปิดเมกาวาตีและวันนี้นักกีฬาของเขาก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมโมม่าเนี่ยตีเป็นลงส่วนวิภาวีก็เล่นเกมรับได้ดีคนอื่นๆก็ทำกันได้ยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่านักกีฬาต่างชาติของฮุนไดเนี่ยเข้าขากันได้ดีเหลือเกินและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราพลาดก็คือเราเสิร์ฟเสียหลายลูกมากๆกองหลังของฮุนไดเนี่ยทำได้ดีวิภาวีเข้าถึงบอลได้ดีทุกครั้งและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราจะต้องพัฒนาไปด้วยกันเมกาวตีเนี่ยทำได้ดีมากๆในการอ่านสถานการณ์แต่แน่นอนวันนี้เขาโดนจับเขาโดนบล็อกอะ feeling ประมาณนี้นะครับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นฉันเชื่อว่าจะต้องมีการปรับจูนในครั้งหน้าอย่างแน่นอนมือเซตของเราจะต้องทำงานให้หนักขึ้น และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเซตเตอร์เนี่ยน่าจะเซตบอลเนี่ยให้ห่างจากตะข่ายหน่อยนึงนะเพื่อการโจมตีที่ง่ายขึ้นของเมกาวาตีและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือการพ่ายแพ้มันเป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขันกีฬาและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันยังหวังว่าเมกาวาตีเนี่ยจะสามารถกลับมาคว้า เอ็ม วี พี ได้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเซตเตอร์ดูเหมือนจะไม่มั่นใจกับเมกาวาตีเลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราภูมิใจกับเมกาวาตีเพราะฉะนั้นในเกมที่ชนะเราก็ภูมิใจในเกมที่แพ้เราก็ให้กำลังใจอ่ะ feeling ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเซตเตอร์ไม่ค่อยดีคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสงสารเมกาวาตีนะเธอทำอย่างเต็มที่แล้วแต่ไม่สามารถเอาชนะได้จริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ของเกาหลีและอินโดนีเซียนะครับเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มพอสมควรเลยนะครับวันนี้ซึ่งแฟนๆเกาหลีก็ happy กันไปแฟนๆของฮุนไดนะครับส่วนแฟนของอินโดนีเซียมีแหลมๆมาด้วยนะว่าอยากได้มือเซตแบบ IBK นะแล้วก็พวกเขาก็รู้สึกว่าจากเขาเรียกว่าอาจจะรู้สึกว่ามือเซตของ Red Sparks เนี่ยอาจจะไม่เซตให้เมกาวาตีบ่อยอะไรแบบนี้ซึ่งถามว่าเซตบ่อยไหมก็ไม่บ่อยนะเท่าที่โอ๊กดูนะครับเท่าที่โอ๊กบรรยายเนี่ยแต่ก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าเมกาวาตีโดนจับครับเมกาวาตีโดนโมมากับทางด้านฮโยจินปิดเพราะฉะนั้นก็อาจจะเซตได้ไม่บ่อยสักเท่าไหร่แหละนะครับแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่ามือเซตเขาก็ดูจะเซตไม่ค่อยดีนะถามว่าดีไหมโอ๊กมองว่าเกมอื่นเขาดีกว่านี้เกมวันนี้ดูอาจจะไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่ด้วยการที่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะทำผลงานมาได้ดีแก้เกมมาได้ดีด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็เห็นใจมือเซตแล้วก็เข้าใจได้กับแฟนๆอินโดนีเซียนะครับอ่ะและนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนนะครับเพื่อนเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดที่การเพื่อเป็นกำลังใจได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ